ที่ที่เขาบูทบวกเท่าไหร่พี่
อืม
ที่ที่เขาบูทบวกเท่าไหร่ damage คีมันบวกเท่าไหร่
ที่เขาบูท
เออ
อันแรกก็สามสิบสามสิบสามห้าแล้วก็สี่สิบ
แล้วเบลสามอ่ะ บวกเป็น damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม
น่าจะดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยคือไอ้เหี้ยถ้าเจ็ดแม่งเปลืองจริงๆว่ะไอ้เหี้ยมันไม่คุ้มอ่ะพี่กูว่ามันไม่คุ้มอ่ะไอ้เหี้ยแม่งไม่คุ้มจริงๆไอ้เหี้ย ไอ้สัสกูลืมกินข้าวเยี่ยมไปเลย
เอา
กูลืมกินข้าวเอาเอาสีขาวอยู่นี่เหรอเหรอเหี้ยเอาสีขาวอยู่นี่เหรอเลยไอ้สัส
เอาไปด้วยกันเลย
เดี๋ยวนะ
โอ้ยาสลบ
กูก็วิ่งหากูก็มองไป
เอาเหี้ยเอาเหี้ยลงกู
เรียบร้อย
ขึ้นตัวระวังขึ้นตัวระวังโอ้ย
กูก็หาไม่ไอ้เหี้ยตัวมันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ ย
มันมันอาจจะโดนรุนแรงนิดนึงได้
แต่เนี่ย
เหี้ยคือบอกกูมันจะฆ่ากู
ป้าลงล่างไอ้เหี้ยไอ้คุย
ไม่ ไปหน้ามัน อือ
ไอ้เหี้ยมันปล่อยแต่ยิ้มเลย
โอ้ย โอ้ยหลับไอ้เหี้ย
โอ้
โอ้ยหลับโอ้ย
มาทำอะไรที่หางวะเนี่ย
ถูกปะ โอ้ย
ไม่โดนกูเลยเย้ยสัตว์เอ้ย
เอาพี่เต้
โดนเลยเหี้ย
พี่เต้รับ
no ว่ากูไปเอาตัวนี้ดีกว่าไอ้เหี้ยไป
โอ้โหมันปลุกพี่แล้ว
โอ้ยโดนตัวขาวโฉบ
ไอ้เหี้ยเออไม่
โดดอ่ากูโดนยาสลบใช่ไหมเนี่ยไอ้ อะไรอ่ะ
ว้าว โดนไหมไอ้
เฮ้ย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ตันไอ้เหี้ยเราตันไม่
โอ้
ยังไม่ตันเหมือนจะไม่ตัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังยังยังไม่ตัน
ยังไม่ตันเลย
พอไม่ตันไม่ไหวมันต้องเอฟเฟกต์กูเนี่ย
ยังยังยัง
ล้มเฉย
กูเอาดาบกูปัดควันทิ้งไม่ได้หรือไงวะไอ้เหี้ยโอ้
อยากได้เฟนฟรีจังเลย
พี่ยิงกูหน่อยดิ
ไอ้
โอเคอะไรสัตว์
ไอ้ลูกกูโดนอะไรเนี่ยกูโดนอะไร
ยิงกูหน่อย
ไอ้เหี้ยยิงหน่อยเหี้ย
เฮ้ ยยิงกูหน่อย
แล้วกูโดนอะไรก่อนเมื่อกี้นี้
โอ้ยกูใส่กู
กูอยู่ในดงควันไงไอ้พี่เหี้ยเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นกูใส่ ตัน
โอ้
อ๋อ
โอ
โอ้ย
้ยกูมึนจ้าใครก็ได้ช่วยที
รับมีดไรสัตว์เนี่ย
เฮ้ย
กดแต่คอนเทนเตอร์ได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ย
อยากให้มาไอ้
ยังไม่มาดิไอ้มันยังไม่มา
ไม่มาไม่ไหว
สิบนาที
กดมามันกดได้ไปแล้วเยอะ
แล้วก็เตเตอร์ถึงจะมา
กินยาได้สัตว์ไม่รู้ตาย
เดี๋ยวจะคิดหัวดีไอ้เหี้ย
มันไม่กลางแบบยิงอะไรไว้ ไม่ได้อยู่
โอ้ ยกูโดนอะไรวะ
ไม่ได้ไม่ได้เหี้ยไม่โดนแม่งเลย กายยากชิบหาย
มีออก โอ
โอ้
โอ้
ย้เหี้ย
รอดได้ไงวะกู
ยสลบสลบเอาพิติรอดด้วยเหรอ
ลวกไปแล้วดึงเอาลวกไปหนึ่งแล้ว
แล้วโอ้โหมึงเป่าไอ้เหี้ย แล้วมึงก็โดด
โอ้ยเช็ดแม่เลย
โอ้ยแล้วมันดูดเข้ามาโดนหลังกูอีกนี่แต่ เอ้ย
โอ้ย อะไรอยู่
อ่ะไอ้ตัวขาวดับ
โอ
ว้้าว
เอาแล้วตัว
เออ
โอ้
ขาว
กูว่า
โอ้พี่มันโถ
ย
โอ้พี่ทำไมพี่ไม่หลบพี่
กูยืน
ทำไมพี่
กูยืน
พี่ไม่หลอกวะ
ไม่หลบอ่ะ
กูยืนกูยืนอยู่กลางดงไอ้เหี้ยไม่มีใครมองกูสักคนเลยไอ้
พี่ผมหลับก็ไม่พี่ผมจะหลับแล้วพี่เมื่อกี้ผมหลับ
ไม่เห็น
ไอ้เหี้ย
แล้ว
กูเดี๋ยวกำลังจะหลับไปเหี้ยเข่าทรุดอยู่ไอ้เหี้ยแต่กูหลับของจริง้
โอ ย
กูหลับไปแล้วไอ้เหี้ย
มีมีตัวสตันจ้า
เพื่อนปลุกกูทันเนี่ย
มีตัวสตาร์อือ
เอาลงเลยไอ้ที่ไหวอ่ะ
เออกูตีใครไม่รู้อีฟกูตีใครไม่รู้เมื่อกี้
กูต้องเลือกตีสักคนหนึ่งไม่โดนไอ้เหี้ยหลับอีกสด
เฮ้ย <laughs> กำลังจะเข้าไปตีเลยบ้า
โคตรยอดไปเลยไอ้สัสเฮ้ย
อ้าวช่วยกูด้วยเออเออไม่ได้กูจะ
เอ้าไอ้เหี้ยมือกูโดนอนาล็อกเฉยเลยไอ้เหี้ยใช้ยาจริงใช้ยาแท้กูเฉย
ทำอะไรอ่ะ โอ้
โอ้เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนอีฟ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 
เอาไปแย่ไอ้เหี้ยช่วยกันด้วยอ่าสี่สี่
อ้าว กูจะช่วยมันยังไงวะ
โอ้
เฮ้ย
อ้าวไม่ต้องละ ไอ้
ไอ้คุ้มกันด้วยไอ้คุ้มกันคุ้มกันไอ้
โอ้ยนายตีลูกโป่งสี่ตัวไอ้สัสเหี้ย
เออ โอ้ยคำรามอะไรตอนนี้เฮ้ยอย่าสลบ
โอ้ยโดนตัว
อย่าสลบ
โอ้ย เออมาเลยละลบ
เออ
เอาไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยแล้วมุมเหี้ยไปไหนวะเหี้ย
กูไม่รู้ว่ามันตันหรือมันอะไร อย่าสลบเต็มเลยไอ้อย่าสลบเต็มไปหมดเลย
พี่ยิงกูด้วย
ไอ้ กูจะไข่เยอะได้ไอ้เหี้ยดู
ยิงกูหน่อยยิงกูด้วยพี่ไหนวะอ๋อพี่เหี้ย
ยิงกูหน่อย
ขาขาขาหลบขาหลบ
เอ้ยมีตัวหลับมีตัวหลับอ้าวมันมันปลุกแล้วมันปลุกแล้ว
โอ้ไม่ตื่นอะไรไอ้
โอ้ยเหี้ยแม่ง
อุ้ย
เฮ้ยระวังข้างหลังระวังข้างหลัง
ปากกูปกครองไอ้
กูก็บอกอยู่ระวังข้างหลัง
กำลังคอมโบเลยจ้วงกันเละไอ้
โอ้ยหลับอีกเหี้ย
โอ้ยหลับอ่ะ
ออกไม่ได้ออกไม่ได้ติดอะไร
อืออือกูหลับ โอ้ยกูหลับโอ้ยกูหลับ
เออโอกโอกกูจะยังไงจะยังไงดี
อ่า เฮ้ยกูตื่นเองกูตื่นละ ไอ้มาแล้วก่อนไอ้
เอ้าเหี้ย
เอาที่ราชสลาย
มันขามแข็งขนาดนั้นเหรอ
อ้าวไอ้โดนลบ
โอ้ มึงไม่อยากให้มึงไม่อยากกูแล่เพื่อนมึงเหรอ
ไอ้เหี้ยพี่ไอ้เหี้ยธนูพี่มันแหลมจริงไหมเนี่ย
อ่า
โอ้
โอ้
เออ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 
ธนูพี่มันแบบลูกโป่งกระแตกวะ
โอ้ยจะ
เลยลูกโป่งกระแตกพี่
เอามึงก็โดนละไอ้
รู้แม่ง
เฮ้ยไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ยกูตันกูตันกูตันนะ
ไอ้ไม่โดนไอ้ได้ไงวะ
เหี้ยอะไรเนี่ย
มันรอดได้ไง
วนรอบตัวไอ้สัส
เออโอ้ยโอ้ยโอ้
เออ
โอ้ปิด
ยกูกูจะกำลังจะสลิงเกอร์เลยไอ้เหี้ย
เออ
โอ้
ดูดอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย
เปิดหัว รับมีด
ยาก่อน
เอ้ยรับรับมีดไม่ได้ต้องรับค้อนอ้ากูจะรับค้อน เฮ้ยอย่ามองมาทางนี้ไม่ดีเลย เฮ้ยขอบคุณขอบคุณมากไอ้
เราให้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 
ยังไงยังไงยังไง
นี่ไง
ไป
โอเค แล่ตัวนี้แทนไอ้
ใช้ตัวนี้พอดีเพื่ออะไร
นี่ไงแล้วก็เหลือสองตัวที่ต้องไปเปิด
เออสิ่งที่มันแตกต่างอีกอีกเรื่องหนึ่ง
อะไร
ธนูภาคไลท์แม่งไม่ไม่มีนะไม่ไม่มี ไม่มีเอฟเฟกต์เวลาเดินแล้วลูกกระสุนลูกธนูที่อยู่ในซองมัน
ไม่ขยับไปแล้ว
กระเพื่อมนะแต่ภาคนี้มีนะเออภาคนั้นนี่แข็งทื่อเลย
มีไม่ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยพี่
เทียบกันไม่ได้พี่เทียบกัน
เครื่องร้อน
เครื่องมันรับ
ไม่ได้
คือมัน render ไม่ทันพี่เข้าใจไหม
ไอ้เหี้ย
มันนั่ง render ฟิสิกส์การขยับของลูกธนูอีกพี่มันยากเออมันเครื่องแค่
เออ
ไอ้เหี้ย
นั้นน่ะ
เครื่องร้อนแล้วมันมือพองทำไงพี่
แค่ลูกธนู ไอ้เหี้ย
นี่ตอนนี้แม่งไง Steam Deck เล่นไม่ได้เลย
พี่รับผิดชอบไหมพี่พูดอย่างเงี้ย
Steam แต่ Steam Deck ยังเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำตอนนี้ Steam Deck อะไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้ด้วยซ้ำเลย Steam Deck เล่นไม่ได้ด้วยซ้ำไอ้เหี้ย อย่างหมาเลยสัตว์ไอทีมพี่เนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนทีมเพื่อไปทำเกมอื่นไปเหี้ย อีทีมมันทันวายเกมเดียวพอเหี้ย ไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้ในอนาคตจะสลับระหว่างเครื่อง portable กับไอ้เหี้ยมันทันคอมในสัตว์ไอ้เหี้ย
กลัว
โอ้โ
จะ
เป็นไป
ห
ลงไปเลย
ได้ถ้ามันอาจอะไรสวิตสองเนี้ยอาจจะมีมาเป็นวันทันอะไรวันทันไลท์อะไรไอ้คราวนี้เป็นอะไรเดีย
มันก็
มี ไลท์แล้ว
remaster remake
มันก็อัน ulti generation ultimate อะไรนะ ultimate ไอ้เหี้ย
เออ
อัลติเมท
ไอ้ไอ้จะเป็นรีเมคอะไรอ่ะ
โบ Rising Rising โบ
remaster
แอนนัคเคิลดิไอ้แอนนัคเคิล
ง่ายแม่งโผล่มาแบบคิดคิดไปเยอะไอ้เหี้ยแกแม่งโผล่มากลายเป็นมอนฮันไลท์สอง
โอ้ยเหี้ย
แม่งเอ้ย
ไอ้เหี้ย
แค่ชื่อจ่าหน้ามากูไม่ซื้อเล่นแล้วอ่ะเหี้ยไอ้เหี้ยกูชอบซีรีส์เหี้ยนี่แม่งแต่ภาคที่นี่แม่งไอ้สัตว์มันทำให้คนที่ไม่ได้เล่นไหนที่ไม่เคยมันทันอ่ะอยากลองตีบอกลองเล่นมาหันกับเพื่อนว่ะแต่แม่งไอ้เหี้ย เล่นได้เออกูก็เข้าใจแหละมันเป็นไฟที่มันดูดีอะไรเงี้ยแม่งไอ้สัตว์เอ้ย
อืม
ไอ้เหี้ยแต่ใครมึงบอกว่าเป็นแฟนมอนฮันแล้วเล่นเกมนี้สนุกเล่นเล่นเล่นเกมที่นี่แม่งแบบ ไอ้นี่เออแต่คนบางคนก็อาจจะสนุกกว่าก็ได้ไอ้บางทีบางคนอะ เว้ยในรีวิวบางคนบอกว่ามันสนุกกว่าเออนี่เล่นง่ายกว่าสนุกกว่า
มันเออสำหรับคน mobility ไง
นั่นแล้วแล้วแล้วแต่คนนี่แหละ
แต่กูไม่ชอบ
แนวคนแนวคนเล่น
มันเข้าถึงง่าย
กูไม่ชอบแบบมันตึงมัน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 ตึง
มันคือภาคภาคเข้าถึงง่าย
ไม่รู้ว่าคือมันสมัยความชอบกูมันคงแบบตึงไม่พอมั้งเนี่ยกูไม่ได้เป็นคนที่ชอบเล่นเกมมันยากระดับ Dark Souls นะแบบว่าเหมือน Dark Souls อย่างเงี้ย Dark Souls กูไม่ได้แบบอดทนขนาดนั้นนะเออแต่อย่างน้อยมอนหนึ่งตัวมันควรจะโหดมอนหนึ่งตัวที่ใหญ่ๆมันควรจะโหดอะ Dark Souls มันโหดลูกกระจอกไงกูไม่ชอบตีลูกกระจอกแล้วแบบลูกกระจอกตีแป๊บเดียวกูตายอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมอนแต่ว่า Dark Souls อย่างเงี้ยแต่ว่าพอแม่งไอ้มอนฮันแม่งไอ้นี่อะไรวะ แม่งแบบมอนตัวใหญ่หนึ่งตัวกูขอให้มันโหดเลยสิวะไอ้เหี้ยไอ้สัส มึงมีทุกอย่างประเคนให้มึงงี้ไอ้สัตว์ไอเฟโมบิลิตี้มันไปออกไปเดียวได้ยังไงวะไอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูไอ้ดิ
เฮ้ยจะเหลืออะไรอ่ะ
ไม่ออกสักใบ
จะออกให้กูหรือเปล่า
ไม่ออกสักใบไม่ออกสักใบ
ปัญหามันจะออกให้กูหรือเปล่าไอ้
เออไม่ออกเนี่ยเกินไปมันน่าจะการันตีใบหนึ่งนะ
มันต้องการันตีออกดีสัตว์ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันจะไปเหี้ยอะไรเดี๋ยว บ้าบอชิบหาย
อ้าวไอชิบหายลืมเติมยาไม่กล้าไอเฮียเติมไม่ได้ไอ้สัตว์เอ้ย
ไม่เป็นไรพี่ยาฟรีมีในกล่องเยอะแยะ
เฮียไม่เคยเหลือหรอกไอ้เหี้ย
เหลือสองขวดเนี่ยพี่เดียวไหมอ่ะ
โอ
ไม่เหลือก็อะไรพี่มันเหลือ
้ย
เออ
อยู่แล้วพี่
ฉันพยายามแล้ว
ใครเขาจะเก็บไปเยอะแยะพี่
คนเสร็จเออแล้วกูลงได้โอเค
โอเคพ้นแล้วนะ <laughs> เฮ้ย
เนี่ยมีของดีแล้ว setting เลย
มันไว้ตัดจังหวะมอนแต่แม่งมากไปไม่มากพอ
เปิดให้ละ
ลงตรงไหนลงตรงนู้น
ชิบหายแล้วโอ้โห
โอ้
กูใส่นี่ก่อน
เอา
โอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยเต็ม
ใส่คมทองก่อนเลย
กลางวงเลยกูดิ โอ้ยโดนไปสบาย
ถ้าคมทองมันพุ่งแม่งไม่หลุดเลยแต่กูเกาะเกาะไม่ทันไอ้เหี้ย
โอ้ย
ที่หายแล้วโดนเต็มเลยกูได้กู
กูเออ
เอ้ไม่ใช่เพื่อนกู
โอ้ยไปเอาแทน
หน้าไม่น่าหน้าไม่น่ามองกู
ไอโอบโดน
สี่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 
เซเซเซ ระวังพี่เต้
เรียบร้อย
โอ้ยลมพัด
กูแล้ว โอ้ยมือปลายตีนไอ้สัตว์
อุ้ย
โอ้ยเดินไปเดินมาไอ้
อ้าอุ้ยกูรอดได้ไง โอ้อันนี้ไม่รอดละเออ
โอ้ย กลับไปดิ
โอ้
มึงหลอกกูได้เจ็ดกันเลยภาพต่อไปไอ้
โอ้
ฮะ
เฮ้ย
อะไรนะ
ภาคต่อไปมันจะเอาไว้มึงบ่อยสัตว์เนี่ยอะไรเงี้ย
นี่
หนังว่าต่อไปมันจะเอาไว้มึงหรือเปล่าไอ้เหี้ย
โอ้ย
มันผ่านอะไรไปจริงๆกูชอบคัดอยากให้เป็นระบบพื้นฐานไปเลยทุกคนเนี่ย ไม่ได้เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยไปอยู่ไหนเนี่ยโอ้
ว้า
ว้าวโอ้สองทีเออ
โอ้เรียบร้อยโอ้ โอ้
ยังยังยังเอาทำไมมันโอ้โห
เฮ้ยมาตะกี้ดิกูเด็กดูเบอรี่อยู่เย็นเย็น
กูกูรอดได้ไงวะมันพ่นอัดหน้ากูเลยกูรอดได้ไง
ไอสัตว์นี่
แม่งกระโดดไปกระโดดมาไอ้เหี้ย
กูได้ตีแค่ทีเดียวไอ้กูให้พ่อไปตามเลยเนี่ย
โอ้ย ใครจะตามก็ตามเลย
เนี่ยมึงดูดิเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
โอ้ย
ไอ้
กูตีไม่โดน
ที่กูแปะไว้แม่งแม่งหลุดไอ้อ่ะกูเฮ้ยกูไม่ได้ตีเลย
โอ้
มันจะทำจนกว่ามันจะเหนื่อยไอ้เหี้ย
ได้ กินยาก็ได้โอเค
กูไม่ตี โอ้ยเอาไปหน่อย
โอ้ยเออ อันแน่ ไอ้ นี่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  โอ้ย
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูหนีไปเปิด
เฮ้ย
ไปเปิดคุมแป๊บเดียวไอ้สัตว์โจรใส่กูอีก
กูขี่แม่งเลยกูพยายามมากเลยยิ้ม
ไอ้โอขี่เว้ย
หิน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 
หัวตะหมานยัง
เฮ้ย
เดี๋ยวผมวันนี้
หัวหัวดีกว่า
เอาไอ้เหี้ย เออ
อ่าเอ้า สะดุ้ง
เอาสลิงก่อนแล้วกัน
ไอ้ไอ้ขอมงหน่อยขอมงโอเค
<laughs>
เอ้
ติดถูกฟังให้
ย ฮ่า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 เอ้า
เอ้ากดผิดโว้ยเอ้ยกูไม่ได้จะดีดนะไปหมดแล้วกู กระสุนกูไอ้เหี้ยกดผิดปุ่ม
โอ้ยโอ้ยกระสุนกู
โว้ย กระสุนกู
เออ
กดผิดปุ่มเฉยเลย
รับคอนซะเลย เดี๋ยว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 กูรับคอนอยู่กูรับคอนกูรับคอน
โอ้
อืม
โอ้ย
ยืนทับตายสักไอ้
เอาวันดีไอ้ ยืนบัง
โอ้ย
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เย็นเย็นเย็นหากูเลย
โอ้ยโอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับกูไม่ได้เลยเอ้ยอย่า
มันยิงไปไหนวะอ๋อไปหายไอ้
ยิงเลยผมยิงเลยผม แม่งยิงดักเลยพี่
มึงกิ้วอะไรเนี่ย ไอ้
โอ้ยดิ้นชิบหายไอ้เหี้ย
โอ้ยมึงอยู่ตั้งที
เยอะสิ เอ
เออ
เออไอ้เหี้ยแขนแตกล้มเออ
อ มึงอะ มาดิ
เอาสตันสวย
เอาเอาเปิดเปิดแขนก็ได้อะ อ่ะเปิดแขนหน่อยอะ เออแตก
อ้าวเหี้ยกูเปิดกูเปิดไปแล้วนี่หว่าเหี้ย slingshot ไม่มี
ห่วย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอากูรอดเฉยโอเค
อุ๊บ
นี่แน่แตกรัวๆ ไปยุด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 สไลด์ทำไมอ่าจบ
อะไรวะ
ไม่กลัวเลย
จบละ สไลด์ทำไม แขนอีกแล้ว ที่เดียวกับพี่ตีเลย
เขียนก็ฟัง
อ้าวอ้าวสไลด์ก็ได้อ่ะ
เที่ยวไม่เหลือแล้วด้วยไอ้เหี้ย
ไม่เดือดแล้วไอ้หน้าแหกก็
เที่ยวไปเดี๋ยวแล้วพี่ ฮึบอ้าวมืดเลยกู
เหลืออะไรวะขาซ้ายปะที่ยังไม่แตก ไอ้ขาขวามันปะ
บอกกูโกรธไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เอา
กูบอกกูโกรธอ่ะให้เอาสลิงก่อนนะเอาจริงกูโกรธไอ้สัส
เออ <laughs>
หมดแล้วไอ้เหี้ย
ฮ่าพ่นไปออกแล้วสิ
ออก
ไม่เหลือแล้วไอ้เหี้ย
พ่นไปออกเอ้ย เอ้ยเอ้ย
โอ้ย
<laughs> อะไรพี่ตี นายพ่นไปออกแล้วสิ
พระคุงกูหมดแล้วนี่หว่า
ฮ่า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 พ่นไปออก
ถอดพระคุงแป๊บ
โอ้ยแต่มันพุ่งโอ้ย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 
อ่าล้มล้ม
เติมเลือดด้วย
โอ้ยมันจะพุ่งได้กันหรือ
ลื่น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 
มันจะพุ่งได้กันหรือ
หมดแล้วยิงอะไรแล้ว
เอ้ยหมดแล้วเราอะอยู่ระยะนี้ไม่ยังจะถึงอีกแม่งเอ้ย เอ้าไอ้มันพุ่งมาแล้วพุ่งไป มันต้องการอะไรไอ้ เกือบ
บล็อกทะลุตัวเลยแล้วกัน
ดอนทะลุตัวว่ะ โอ้ย
เสียงไงเยอะ
ขามึงเลย โอ้
โอ้ยเมื่อยมือแป๊บนึง
เย้ เอาขี่อีกแล้ว
โอ้
ขี่ไวจังเลย
ไอเฮียนานจนขี่ได้อีกรอบอ่ะไอสัตว์
ปิดปิดจุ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 ด ตรงหน้าดิตรงข้างหน้าหน้านี่หน้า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  เออ ลงลงยาง
เรา
ลงลงจะเปลี่ยน ลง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  อือ กูอยู่ที่ไหนเนี่ยไอ้กูอยู่ที่ไหนอ๋อกูอยู่นี่ อืม กูทุบไว้กูทุบ
ตังไง อืม
กูทุบ กูทุบอ้าว โอ้โอ้โอ้พอก่อนตัวฉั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 น
น่าต้องโดดไปได้เหมือนตรงนี้บิ๊กแบงแม่งเอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยสัตว์
เอานึกว่ากู โอ้โอ้
อ้าวสวยเฮ้ย
เหนื่อยพอดีอืมสะดุ้ง
เอ้า
โอ้ยผิดเนี่ย
เออหางก็ยาวยาวไอ้ มองฉันทำไมมึงมองกูทำไมบารัต ไอ้บาริออน
โอ้ยยี่อะไรไอ้สัตว์
เฮ้ยมันจะ
โอ้ยไอ้
เออ
เราอยู่
ปาดกูปาดกูนี่หว่าแต่กูไม่เห็นไอ้เหี้ย
เพื่อนกูตายแล้วไม่ นี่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 อ้าไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย อ่า เฮ้ยยาโอ
โป้งเขาให้ไม่ต้องกระโดดแล้วไอ้สัตว์เหี้ยไม่เฉยไอ้
้ ขอบคุณมากพี่ตีขอบคุณมาก
หน้า
เหี้ย
เลย
กูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ขอบคุณมากเลยพี่
เต็มจอเลยไอ้เหี้ย
ขอบคุณพี่มากเพราะว่ามันกำลังจะพุ่งมาหาผม เอ้าพี่ตี ทำไมมาทำอย่างที่แล้ววะพี่
ไม่เกี่ยวกูนะ
ไอ้เป็นไงเป็นไงบ้างสายตา
โอ้โห
อ่า
นอนไว้ก่อนนอนไว้ก่อนนี่นอนโอเคโอเคนอนดูได้ดูได้ดูได้
ไอ้สายตาเป็นไงบ้างไอ้สายตา
เมื่อกี้ไม่แต่ตาอยู่ไหนตัววิตีเลย
สายตา
อืมเดี๋ยวเย้ยความตาย
เฮ้ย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 
หิว
โอ้โหไอ้สัตว์คิวต่อ
หิวต่อหน้าไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ทำอะไรเมื่อกี้ทำอ่ะ
ยิงพี่ตีโดนกูจริงๆ
โอ้ย
พี่ตีอะไรนะ
ยิงยิงพ่นใส่พี่ตีกูโดนกู
ขอกินนูเบอรี่ก่อนได้ไหมไอ้เหี้ย นะไอ้เหี้ยนี่ กูเหรอโอ้กูว่าอะไรไอ้เหี้ยมึงจะไม่ให้กูกินยาใช่ไหมไอ้สัส
อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะพี่
เอาแต่
ฮึบ
รู้ไหมว่านิ้วกูสั่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้สัส
อะไรไอ้เหี้ยนี่เลื่อนเลย
เอ้ย
นิ้วกูสั่นไปหมดแล้วเนี่ยที่ถือ่ที่จับเมาส์เนี่ย
ฮันแน
โอ้ยเตมิน่าหมดเหี้ย
นิ้วสั่น
หวย
พี่ตีนิ้วสั่น พี่ตีเข้าบ้างปะเนี่ย
ไอ้หน้าหมดก็ดึง
ขอให้กูหมดคมหรือยัง
ดึงไม่ออกเลย
ขอให้กูหมดคมหรือยัง เยี่ยมทำไมกูต้องถามว่าขอให้กูหมดคมหรือยังด้วยวะ
เศษมันอะไรมันหล่นหล่นพื้นเต็มไปหมดแล้ว
โอ้
โอ้ย
โอ้ยโดดไปโดดมาไอ้
อุ้ยเหี้ย
นับคอนก่อน
โดดตามไว้โดดตาม
โดดตามไปไอ้โดดตาม
รอรออะไรกูไม่ไม่โดนอะไรแบบคือรอพี่อะไรเงี้ย
เออตีพอดีถึง
โอ้ยหาเนี่ยถึงเลยใช่ไหม
อืม กระแทก
นี่อะไรกระแทกไอ้สัตว์ไหลกระแทก
ไม่ต้องกระแทก
เอาอะไรกระแทกตาย
ตายสัตว์เนี่ย เฮีย เฮียเอาไหลเอาไหลกระแทก
เออตายสักที
กระแทกแรกกระแทกไอ้สัตว์นี่ก็มึง เฮียแค่ไหล damage แค่ไหลกระแทกก็ตายเลยเมื่อกี้สัตว์
กูเล่นได้หางด้วยยิบ
ยอดไปเลยวะนี่หางติดอยู่หางติดอยู่กับตัวอยู่
<laughs> เดินยังเร็วกว่าไอ้เหี้ยเดินวนมันยังเร็วกว่าเลยเนี่ย เหี้ยหันไม่ทัน
ไอ้เหี้ยมันหันอย่างช้าเลยแบบ
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เดี๋ยว
อะไรกันวะ อ่าไอสัตว์ที่นี่ออกมาสี่
นี่ไงต่อไป
แล้วไอ้ไอ้ออกเดียวไอ้
นี่ไง
เอาออกมาเท่าไหร่เนี่ยออกมาสอง
เนี่ยใครเขาออกมาหนึ่งไม่มีไอ้เหี้ย
เออ เออ
มึงจะให้กูแคปปะล่ะมันจะมีห้าอันเลยมันจะมีห้าใบไปเยี่ยม มันได้ตั๋วมาห้าใบไปเยี่ยมเลย
ไอ้เหี้ย
ขายทิ้งไงโอ้โห
กูจะทำอย่างนั้นไปเพื่ออะไรวะ
ไปทำอาวุธกันเลยอันสุดท้ายอยู่ล่างสุดเลย
กูว่ามันทำไม่ได้พี่ไม่มีเพียงคิดตันไม่มีเพียงคิดตันกูว่าไม่มีเพียงคิดตันนี่ออกแปดเปอร์เซ็นต์นะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยกูว่าขายเพียงคิดตันไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คุณเล่ไม่มีเล่ทำไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ กูว่าขาดแร่ใช่ไหม เออ
อะไรวะนะ
ไม่ได้ส่งแมวไปสำรวจหรือเหี้ยอะไรแม่งก็ไม่ออกหรอกมันก็ทำไม่ได้ได้ไอ้เหี้ยเพียงคิดตันอะ
นี่ไงครับได้แล้ว
ไปขุดไอ้เหี้ย
อะไรเขาเออเขาอะไรล่ะ
ไอโอมีก่อนยังไงไอ้เหี้ยไอโอมีก่อนแล้วไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ยอะไรไปขุดแร่กูทุกที่ที่กูเดินผ่านไอ้เหี้ยไอ้สัตว์
กูกูมีเพียวคิดตั้งตั้งสองอันเลยได้อะ
อะไรไอ้อะ
กำลังหาอยู่ว่าดึงมันมันอยู่ทีไหนเนี่ย
ล่างสุด
อยู่ล่างสุด
ล่างสุด
ล่างสุดเลยอยู่พาเลทยังไงเพื่อคิดเต้าไอ้เหี้ย
เลย โอ้ยสภาพไอ้เหี้ย
ชัดเจน ขาตังด้วยไอ้เหี้ยถึงมีกูไม่มีตัง
โอ้ โหเพื่อนกูไม่
ไข่
อะไร
ได้มีตังค์
จะเยอะแยะไอ้เหี้ยในกล่อง
นะทำไมไม่ขุดวะ
golden golden egg ไอ้ golden egg
ไม่มีไข่กูไปหามาแล้ว
ขาย golden egg
ไอ้เหี้ยมี silver egg อยู่ใบเดียวไอ้สัส
เหี้ย trade item ที่มาจากกูไม่มีเหรอวะ
ดวงมันนะ ดวงมันหายไปไหนหมดว่าคนอื่นเขาได้ไข่
มันหายไปไหนหมดวะไอ้
รอบละ
กู
เล่น
ฟองรอบละฟองรอบละ
ไม่ได้ไอ้เหี้ยไม่มี
เล่นกัน
ฟอง
ไอ้สัส
เล่นกับกูก็ออกจะบ่อยแต่มันไม่ได้มี trade item สักชิ้นเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ยกูใส่ว่าคุณแบนดิตเนี่ยไม่มีไม่ทิ้ง